มาต่อครับพี่น้อง เนี่ยของเราได้แล้วประมาณเนี้ย นี่จอมของเราคล้ายๆกันเนี่ย ประมาณนี้ แต่ตัวเนี้ย สองรอบถักสองรอบอันนี้ถักสามรอบสามรอบมันก็จะยาวลงไปหน่อย เดี๋ยวพอ มาดูขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเราก็ไม่มีอะไรมาก เราก็เอา หาไม้สอดไล่อะไรเนี่ย นี่ สอดไล่เลยเนี่ยไล่ตามรอบมัน สอดเข้าไปมัน ทุกขาเราจะดึงให้มันตึงให้มันเสมอกัน นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เวลาเราเย็บแห เราจะได้ตรง แต่ถ้าขากุ้งตัวนี้ไม่ตรงเวลาเราเย็บมันก็จะแบบลักษณะ เหมือนตาสูงตาต่ำ ซึ่งทำให้เราเย็บแหยากหน่อย เหมือนเราถักตาใหญ่ตาเล็กอะไรประมาณนี้แต่ตามันไม่ใหญ่ไม่เล็กหรอก เป็นที่ขามันสูงต่ำ ขั้นตอนสุดท้าย ทำอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วก็ดึง เนี่ยดึงอย่างเดียวเนี่ยดึง ดึงเราจะม้วนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยม้วนอย่างนี้ เนี่ยเราจะม้วนมาอย่างนี้ก็ได้ ม้วนมาเนี่ย ม้วนมาเสร็จแล้วก็ดึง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 เนี่ย เนี่ยดึง ดึงอย่างเดียว ดึงอย่างเดียวเนี่ยดึง ดึงซ้ายดึงขวาเนี่ยนี่ก็นี่มันก็จะเสมอกันเนี่ย เสมอกันเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาเลย นี่ เราก็อยู่ประมาณนี้ นี่ก็อยู่ประมาณนี้ นี่ก็ใช้งานได้แล้วเย็บได้แล้วเนี่ยก็จะเหมือนกัน สองแบบ อยู่ประมาณนี้แบบนี้ใส่สายยางให้มันแข็งแรง แบบนี้ไม่ได้ใส่แต่ว่าถักดูกงูเหมือนกัน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมยังไงถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมครับสวัสดีครับ